งานติดตั้งแอร์ซัมซุง 12,000 BTU ครับ <laughs> ก็ ยังขายออกได้เรื่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่จะมีกลุ่มลูกค้าที่ว่าชอบซัมซุง ก็ งานติดตั้งจะเหมือนเดิมคือท่อน้ำยา ของเรามันจะยาว เดี๋ยวพอยาว ก็คือ 4 เมตรเต็มเราก็จะใช้เกือบทั้งหมด มันจะมีพี่บางคนที่บอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นช่างแล้วฉลาด เป็นช่างแล้วเก่ง สามารถ balance น้ำยาได้ ติดตั้งท่อสั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้ ถ้าเอากันจริงๆ ลูกค้าก็ซื้อแอร์นะ เขาซื้อราคาเราเต็มใช่ไหมแล้วก็ ใส่ให้เขาไปให้มันถูกต้องให้มันครบถ้วนตามที่เขา จ่ายเงิน ถูกไหมครับ พอเวลามันมีประกันเข้าเคลมมันมีปัญหาหลังการขายต่างๆ รอบหลังอ่ะ ลูกค้ามันจะได้ไม่ต้องไปมีปัญหา